เรียนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับรายการไอ้หนุ่มตาขาวนะฮะ ก็กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วไม่ได้หายไปไหนนะฮะ สัญญาไปแล้วว่าจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Bullet Force Force นะ มาเล่นตามสัญญา แล้วนะครับผมกาก เอาสนุกเฉยๆนะ อย่าซีเรียส อย่าซีเรียสเลยอย่าซีเรียสเลย ลัดลัดลัดกูลัดกูก็เอาว่า มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย โอ้สไนโหดจังวะ มาแล้วนะมาแล้ว เกลียดดิเกลียด <laughs> มาแล้วโยนลงมาเข้ามาแล้วเป็นไงเป็นไงไงไง What the hell is that นี่มีกระโดดใส่หน้าใส่หน้า fucking man นี่นะโหดีสัตว์รัสเซีย โดดไม่ออกอะ โดดตายดิ กระโดดก็ตายกระโดดก็ตายกระโดดต่อก็ตาย กระโดดก็ตาย เฮดช็อตก็ตายโห ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย โหแม่งดีสัสสัส <laughs> อะไรวะ What the hell is that มามา ดีแต่แม่งแรงสัตว์ มึงมามึงมามึงมา นั่นนะ โอ้โหแม่งเหี้ยตาทิพย์เลยสัตว์ มาไม่กลัว หลังเข้าวะ มา ลงคลิปนี้เสร็จก็จะ ลอง live stream ดูนะฮะ จะลอง live stream ดูนะฮะ ว่าเป็นไง เอาแต่ครับผมอุ้ยอยู่เห็นกูเฉยเลย ตายไม่ไหวว่ะเฮีย แม่ง นี่นะนี่นะ ปา เชี่ยมึงควยสัตว์มึงควยอะไรแม่งยิงกูอยู่ได้ ยิงกูอยู่ได้สัตว์เข้าแน่เลยนะกูว่าแล้ว I am the fat ด้วยจำไว้ เออเออเออ กูคิดว่าเขาอยู่ข้างในยัดเป็ดไม่อยู่ข้างล่าง ระเบิดไปแดกไว้ เอาระเบิดไปสัตว์นี่แหละแม่งยิงขาตาย นี่ตายเลย ตายเลย ตายเลยวะ เอ้ย เฮ้ย ข้างหลังเข้ามาวะ อ๋อติด ไอ้เหี้ยแม่งบักอย่างเงี้ยสัตว์เลย ติดหินอยู่ได้ ไปแล้ว วิ่งเข้าไหมวิ่งเข้าไหมเจอไหมเจอไหม ไม่เจอก็ดีไป กูไม่อืม เปิดหน้าอย่างเงี้ย ไม่งั้นก็ กลัวมากไม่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 ได้แดกควย มึงมาไอ้สัตว์ เหี้ย มาสัตว์มาสัตว์มา เออเหี้ยมึงไม่เข้ามายิงทีแรกวะ ไปแล้วเอาไงครับ หัวแตกครับ หัวติด หัวแตกแล้วทำไงฮะ ลองยิงปืนที่เขาบอกว่าแรง <laughs> ไม่ยิงปืนนี่เหี้ยมันยาวอ่อนยิ่งไป มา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  ยิงปืนจากระยะนี้ลงแล้ว เขียนพกดีกว่า อี ไม่มันยาอ่อนชิบหายเลย มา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  ฟัน อืมเหี้ยแทงแม่ง แทงแม่งนี่นะ อืมใครวะ เว้ยแม่ง มันในข้างนอกผมละ มามามา ใครวะ ไม่มี ว่าแล้วสัตว์ว่าแล้วสัตว์ไม่ได้แดกกูอี ออกมาเลยมาเลยสัตว์ แม่งจัดไปชุดใจ เออพวกเกรียนแม่งไอ้สัตว์ เขาบอกแพงใช่หวะ สองนัดแตกสองนัดตายอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งสอง เออว่ะ แรงว่ะ หนึ่งสอง เอาไอ้เหี้ย ขอไปในคำหยาบครับผม หนึ่งสอง ตาย เหี้ยตายด้วย แม่งโหดขนาดนั้นเลยเหรอ สายเคียน หนึ่ง สองหนึ่งเอาไอ้เหี้ยนี่แม่งบัง เอา โหเหี้ยเลือดเลือดมันเย็ดเป็ด อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เออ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  สายเกียนเราบอกว่าสายเกียนมาแล้วเออเออเออ กูจะเป็นสายให้ดู เขา เออเออยิงไม่โดนหรอก ยิงไม่โดนหรอกครับยิงไม่โดนหรอก ไม่ได้แดกหรอก ตุ้มตุ้มแอะหลังไม่รอด ปุ้งปุ้ง ก็ต้องคอยกดนี่เขียนตรงนี้ ตุ้ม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 เฮดช็อต ตุ้ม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  ตุ้ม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 โอ้โหเพื่อนช่วย มามาเอาไงยังไม่รอฟาร์มเลยนี่หว่า อย่างนี้มันต้องเอาระเบิดเข้าไปยัดอุ้ยระเบิด บุ้มไอ้เหี้ยติด เจ็บมา มา มา มาสัตว์ มาสัตว์ ปัง เหี้ย อืม สายเกียนมาแรงนี่ อืม ทำจะ มามา ตูม อุ้ยใกล้ตายแล้ว สามสิบสี่ตาย ตายสิบแปดเป็นไง สุดยอดกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม